ไป ยังอยู่ดีครับผม ยังไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวขึ้นได้เนาะ อะไร โคตรเท่เลยอะ
เหนื่อยไหม น่าจะเหนื่อยนะ
ตื่นเต้นอะ โอเคครับผมสำหรับที่เพิ่งจบไปนะคือ ยังไม่ใช่ทั้งหมดในอัลบั้มนี้
ว้าว
หรือหมดแล้ววะ ยังไม่หมดยังไม่หมด นี่ครับ สำหรับเพลงที่ต่อจากคอมนี้นะผมมีชื่อเพลงว่า Duty นะฮะ ก็เพลงนี้จะเล่าถึง อะไรนะ พักก่อน น้ำเปล่าผมอยู่ไหนนะ อ๋อน้ำดื่มตาช้างเหรอครับผม
ว้าว ว้าว ว้าว
อะไรนะ
เออเอา
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวางไว้นี่ครับผม
เออ เออ
ลูกค้ารักตายเลยทำเงี้ย
เออ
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 สำหรับเพลง Duty เนี่ยผมก็จะเล่าถึงความสัมพันธ์ที่ อะไรวะ
เอา
นะ ส่วนความสัมพันธ์ที่คนสองคนเนี่ยผมได้เลิกลากันไปแล้วก็ แต่ว่าตัวเราเนี่ยยังอาสาที่จะยังอยากดูแลเขาอยู่ก็เป็นการ feel ง้ออะไรอย่างนี้แหละใช่ต่อมาก็จะเป็นเพลง See More See More เนี่ยก็จะเป็นเพลง หนึ่งที่รู้สึกคิดถึงเขามากๆแล้วก็ feel ประมาณว่า เจ๋งนานไหมนะ ฉันจะได้อยู่ตรงนี้
อืม
Move on ค่ะ เก่งมาก เพลง แล้วต่อมาจะเป็นเพลง Green You นะฮะก็ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็น มิวสิกวิดีโอ performance version ของเจนะครับที่ทุกคนได้เห็นก่อนอันนี้ทุกคนในที่นี้คือได้เห็นก่อนข้างนอกประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะใช่ปะ ตอนนี้กี่โมงละ 5:30เองเหรอ ผม ลืมทำอะไรไปบอกว่าวะเนี่ย ตอนซ้อมมาแบบเวลานี้ควรจะประมาณแบบ6 โมงเกือบทุ่มอะไรเงี้ย
โอ้ย
ห่างเยอะเลย โอนอีกรอบหนึ่งเหรอครับ โอ้ยแต่ผมอยากเต้น Black Rose ใหม่จริงๆนะ
เอาเลย เอาเลย
อย่าดีกว่า <laughs> ต่อมา Feel in You Feel in You นะครับผมก็จะเล่าถึงความสัมพันธ์ที่เรา หลงไหลเขามาก จนอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยากได้ลิ้มลองรสชาติ แห่ง
แห่ง
ความรัก รอดรอดรอดอยู่ นั่นแหละครับผม ก็สำหรับอัลบั้มนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆ เพราะว่า หลายๆอย่างมันมาจากตัวผม แล้วก็ ทั้งดนตรีเอ่ยอะไรต่างๆเอ่ยผมก็ พยายามทำให้มันออกมาดีที่สุดละกันในวันนี้ก็มันอาจจะไม่ใช่เวอร์ชันที่ดีที่สุด แบบว่าหมายถึงว่าเพลงที่ทุกคนจะฟังแล้วรู้สึกว่ามันดีอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันมาจากผม
ดี ดี ดีมาก
ขอบคุณครับ
ดีเกิน
ต้องบอกว่า
เลิศเกิน
ในอัลบั้มนี้ผมได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนๆหลายฝ่ายมากนะผมแบบ เพื่อนๆ